มา
เปลี่ยน X ให้เป็น O หลังจากนั้นก็เปิดสวิตช์
<laughs> เก็บติด
อะไรกันเนี่ยนี่เธอหลบกับดักฉันได้ยังไงกัน และที่สำคัญกว่านั้น มีเหลือไว้ให้ฉันบ้างไหม
คุณจะบอกพาไพรัสเรื่องสปาเกตตี้ของเขายังไงดี คุณกินมันไปแล้ว คุณทิ้งมันไว้
ขอโทษนะ เพราะว่ามันแข็งมาเอามันติดโต๊ะอะ
จริงเหรอ ว้าว นี่เธอกล้าปฏิเสธรสชาติของพาสต้าที่ฉันทำเองอย่างนั้นเหรอ ถ้าแบบนั้นทำไมเธอไม่เอามาแบ่งกับฉันแทนเล่า ฟังไว้นะเจ้ามนุษย์ ฉันมาสเตอร์เชฟพาไพรัส จะทำพาสต้าที่อร่อยที่สุดในชีวิตของเธอให้เอง
อ๋อโอเค สบายใจแล้ว โอเค มันว่าจะยาก โอเค ไปเหรอ
ช่วงนี้พี่ชายของฉันเริ่มสะสมคอลเลกชันถุงเท้า ทำไมมันเศร้าแบบนี้นะ บางทีฉันก็สงสัยนะว่าเขาจะเป็นยังไงบ้างถ้าไม่มีคนเท่ๆอย่างฉันคอยดูแลนะ
เย้เฮ้เฮ้เราควรทำไงต่อ เราไปต่อแล้วนะ อันนี้อะไร
เจ้ามนุษย์ จะว่ายังไงดีล่ะ เธอเหมือนจะใช้เวลาเดินทางมาที่นี่เยอะไปหน่อย ฉันเลยอัปเกรด puzzle ไปเยอะเลย โดยการเรียงหิมะให้เป็นรูปหน้าของฉันยังไงล่ะ แต่โชคไม่ดีที่หิมะมันแข็งจนติดกับพื้นไปแล้ว ก็เลยทำให้ปริศนามันมีวิธีแก้ไม่เหมือนเดิม และทีนี้เจ้าพี่ชายจอมขี้เกียจของฉันก็หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เพราะงั้นสิ่งที่ฉันจะพูดก็คือ อย่าห่วงไปเลยมนุษย์เอ๋ย ตัวฉันพาไพรัสผู้ยิ่งใหญ่จะเป็นคนที่แก้ไขปริศนานี้เอง จากนั้นพวกเราก็จะได้ไปต่อกัน ระหว่างนั้นถ้าเธออยากจะลองแก้ไขปริศนาเองก็ได้นะ ฉันจะพยายามไม่บอกคำตอบก็แล้วกัน
ตุงดุงดุงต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 ุง ตุงดุงดุงตุงตุง ตุงดุงดุง
โอ้ เธอแก้ปริศนามันได้แล้ว และเธอก็ยังแก้ได้โดยไม่มีคำแนะนำของฉันด้วย เหลือเชื่อเลย ฉันละประทับใจจริงๆ ดูเหมือนเธอจะชอบปริศนานั่นเนี่ย ถ้างั้นเธอจะต้องชอบปริศนาอันต่อไปแน่นอน หวังว่ามันคงง่ายสำหรับเธอนะ <laughs>
เขาบอกว่าอันต่อไปมันจะยากกว่านี้นะคะ โอ้ย
เธอเก่งมากเลยนะ ที่แก้ปริศนาได้ไวขนาดนั้น ไม่จำเป็นต้องให้ฉันช่วยด้วยซ้ำซึ่งมันก็ดีแล้วละเพราะว่าฉันชอบที่จะไม่ทำอะไรเลยมากกว่านะ
โอเค ได้ ไปต่อละ
เฮ้ย นั่นไง เจ้ามนุษย์ เจ้าต้องชอบปริศนานี้แน่ๆ มันถูกสร้างขึ้นโดยด็อกเตอร์อัลฟิสผู้ยิ่งใหญ่
คือเขาก็ขยันหาอะไรให้เราเล่นแหละ คือแบบเหมือนสนุกอยู่อ่ะเหมือนสนุกอยู่
เธอเห็นพื้นพวกนี้ใช่ไหมล่ะ พอฉันกดสวิตช์นี้ มันก็จะเริ่มเปลี่ยนสี ซึ่งแต่ละสีก็จะแตกต่างกันออกไป พื้นสีแดงจะผ่านไปไม่ได้ เธอจะไม่สามารถเดินบนนั้นได้ พื้นสีเหลืองเป็นพื้นไฟฟ้า มันจะช็อตเธอจนตาย พื้นสีเขียวเป็นพื้นเตือนภัย ถ้าเธอเหยียบลงไปแล้วก็ เธอจะต้องสู้กับ monster พื้นสีส้มจะมีกลิ่นส้ม มันจะทำให้เธอมีกลิ่นที่น่ากิน พื้นสีฟ้าเป็นพื้นน้ำ เธอจะว่ายข้ามไปก็ได้นะ แต่ว่า ถ้าเธอมีกลิ่นส้มติดตัวแล้วก็ ปลาปิรันย่าในน้ำจะมากัดเธอ
ไอ้เจ้าไม่เคยรู้มาก่อนว่าปิรันย่าชอบกินส้มนะคะ
อีกอย่าง ถ้าเกิดสีฟ้าอยู่ใกล้กับสีเหลืองแล้วก็ มันก็สามารถช็อตเธอได้เหมือนกัน พื้นสีม่วงจะเป็นพื้นที่ลื่นไปด้วยสบู่ เธอจะเลื่อนไปยังพื้นอันถัดไป แต่ว่านะสบู่ลื่นๆน่ะ มันมีกลิ่นเลมอน กลิ่นที่ปลาปิรันย่าไม่ชอบ เพราะงั้นเหยียบสีม่วงกับสีฟ้าได้ไม่เป็นไร สุดท้าย พื้นสีชมพู มันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น เธอเหยียบมันได้เลย เป็นยังไง เข้าใจไหม
เข้าใจสิ่งที่พาไพรัสอธิบายหรือไม่ แน่นอน ไม่เลย
ถ้า สีส้มเป็นกลิ่นส้มปิรันย่าชอบปิรันย่ากิน สีม่วง เอาเถอะ
ดี แล้วก็มีสิ่งสุดท้ายที่จะบอก ปริศนานี้นะมันจะสุ่มไปเรื่อยๆ ทุกครั้งที่กดสวิตช์มันจะสุ่มขึ้นใหม่ แบบที่เธอจะไม่เคยเห็นมาก่อน เธอจะไม่รู้แม้แต่วิธีแก้ปัญหา เย้ <laughs> พร้อมนะ
นั่งฟังอยู่นานมากเมื่อกี้ จะจดเลคเชอร์ลงไปอยู่แล้ว คุณพี่ โธ่
จริงๆแล้วสปาเกตตี้จานเมื่อกี้สำหรับน้องชายฉันแล้วก็ถือว่าไม่ได้แย่นะตั้งแต่เขาเริ่มเรียนทำอาหารก็พัฒนาขึ้นเยอะเลยฉันว่าถ้าเขาฝึกต่อไปปีหน้าคงทำอะไรที่กินได้ขึ้นมาบ้างนะ
ทำอะไรได้ไหมเนี่ย
เครื่องจักรไม่ทำงาน
อ่ะอันนี้มัน
ช่างเป็นบ้านสุนัขที่เล็กอะไรอย่างนี้
น้อง ว้าย
มันคือเจ้าหมาผู้ยิ่งใหญ่ มันรู้สึกตื่นเต้นหลังจากคิดว่าการต่อสู้คือการเล่นแบบหนึ่ง หมาผู้ยิ่งใหญ่กำลังรอคอยคำสั่งจากคุณ หมาผู้ยิ่งใหญ่อยู่ไกลเกินกว่าจะลูบหัว คุณลูบได้แต่ความว่างเปล่า
ตัวเตี้ยเราขอโทษนะ
หมาผู้ยิ่งใหญ่มองคุณอย่างตั้งใจ
เล่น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 
เจ้าหมาผู้ยิ่งใหญ่ไม่ตื่นเต้นพอที่จะเล่นด้วย
ว้าว เล่นได้ยังตื่นเต้นมากพอยัง
คุณทำบอลหิมะแล้วโยนให้เจ้าหมาไปคาบมา มันกระเด็นไปบนพื้น เจ้าหมากวาดหิมะทั้งหมดในพื้นที่นี้มาให้คุณ ตอนนี้มันเหนื่อยมาก มันซบหัวของมันลงที่คุณ
ทำยังไง
เจ้าหมาต้องการความรักที่อ่อนโยนจากคุณ หมาผู้ยิ่งใหญ่ขยับเข้ามาใกล้ขึ้น
น่ากลัวจังเลย เออรู้แล้วก็แต่ว่า ก็ไม่ เสียวเสียอะไร มองไม่เห็นหน้าแล้ว
หมาผู้ยิ่งใหญ่ตัดสินว่าคุณน่าเบื่อเกินไป
อันนี้เราไปถูกทางแล้วใช่ไหม
เจ้ามนุษย์ นี่คือการท้าทายครั้งสุดท้ายและอันตรายที่สุด จงดู เส้นทางแห่งความอันตรายและความตายอันน่าสยดสยอง เมื่อฉันให้สัญญาณ มันก็จะเริ่มทำงานในทันที ปืนจะพ่นไฟออกมา ลูกตุ้มเหล็กจะแกว่ง ดาบก็จะฟัน แต่ละส่วนจะทำงานอย่างไร้ความปราณี มีโอกาสเพียงนิดเดียวที่เธอจะชนะและรอดชีวิตไปได้ เธอพร้อมหรือยัง เพราะ ฉัน กำลังจะ ทำมันเดี๋ยวนี้
แล้วนายกำลังรออะไรอยู่ล่ะ
รออะไรอย่างนั้นเหรอ ฉันกำลังจะเริ่มเดี๋ยวนี้แหละ
ก็ ไม่เห็นว่ามันจะทำงานเลยนะ
ก็มันคือการท้าทาย มันก็บางทีมันคงจะง่ายไปที่จะจัดการมนุษย์นี่ ใช่ เราใช้กับดักอันนี้ไม่ได้หรอกนะ เพราะฉันเป็นโครงกระดูกที่มีมาตรฐานยังไงล่ะ ปริศนาของฉันจะต้องเป็นธรรม และกับดักของฉันทุกอันจะต้องถูกปรุงแต่งมาอย่างดี แต่นี่ดูง่ายเกินไป ไม่มีคลาสซะเลย เอาออกไปเลย มองอะไรของเธอฮะ และนี่ก็คือชัยชนะอีกครั้งหนึ่งของพาไพรัสคนนี้เย้
อะไรเกิดขึ้นได้ถ้ามีปาปริก้า
ฉันไม่รู้หรอกนะว่าน้องชายฉันกำลังจะไปทำอะไรต่อ แต่ถ้าฉันเป็นเธอ ฉันจะทำให้ตัวเองแน่ใจว่าเข้าใจการโจมตีสีฟ้าดีแล้ว
Blue Attacks นี่ไงเรามาถึง Snowdin ว้าว เดี๋ยวนะนี่มันทุกตัว เกือบทุกตัวที่เราเคยสู้ <laughs> ทำไงดีอะเข้าไปได้ไหม คุยกับเขาไม่ได้อะ อ๋อกดผิด ก็ว่า
กริลบีซี่ได้พูดว่าจะให้น้ำเปล่ากับคุณ แต่เขาจับมันไม่ได้
พวกเราเป็นยามแต่ไม่เคยได้รับการเคารพเลย ฉันแค่หวังว่าโครงกระดูกพวกนั้นจะโยนกระดูกมาให้เรา พวกเราชอบกระดูกมาก
อาหารมนุษย์มันต่างจากอาหารของ monster เหรอ มันดูเหมือนของเน่า และเหมือนเธอกินมัน มันจะไหลผ่านคอของเธอเข้าไปทั่วทั้งตัวเลย น่าขยะแขยง ฉันอยากจะลองดูบ้าง เจ้าหมากำลังเล่นโป๊กเกอร์กับตัวเอง และปรากฏว่ามันแพ้
เล่นโป๊กเกอร์กับตัวเองนะคะ ไม่ไหวแล้วแหละ คนเนี้ยคนหมาตัวเนี้ยไม่ไหวแล้วแหละ
ฉันถูกหักอกจากผู้หญิงบางคนในวันนี้ มีใครบางคนบอกกับฉันว่ามีปลาตั้งมากมายอยู่ในทะเล แล้วฉันก็คิดถึงเรื่องนี้อย่างจริงจัง ว่าฉันจะออกไปหาปลา
ว้าว อะไรกันคะเนี่ย
กล่องที่เต็มไปด้วยจดหมาย แต่ไม่มีใครเปิดอ่านมัน นี่คือกล่องจดหมายที่เขียนไว้ว่าพาไพรัส จะดูข้างในไหม มันไม่มีอะไรเลย
หรือว่านี่ก็คือบ้านของ โถ โถเอ้ย โอ้นี่คือทางที่น้ำแข็งมันพาไป อุ๊ย อุ๊ย
เจ้ามนุษย์ ฉันจะเล่าอะไรบางอย่างที่ซับซ้อนให้เธอฟัง เป็นความรู้สึกที่ซับซ้อนเหมือนกับความสุขที่ได้เจอคนที่รักพาสต้าอีกคนหนึ่งเหมือนกัน การได้รับการยกย่อง จากที่เราสามารถแก้ปริศนาได้ ความปรารถนาที่จะมีคนที่เก่งและเท่ คิดว่าเธอน่ะโคตร cool เลย ความรู้สึกพวกนี้มันจะต้องเป็นความรู้สึกที่เธอกำลังรู้สึกอยู่ตอนนี้แน่ๆเลย ฉันแทบจินตนาการไม่ออกเลยว่ามันรู้สึกยังไง สรุปก็คือ ฉันคือผู้ยิ่งใหญ่ ฉันไม่เคยสงสัยเลยว่าการที่มีเพื่อนเยอะๆนี่มันรู้สึกยังไง ฉันสงสารเธอเหลือเกิน มนุษย์ที่แสนโดดเดี่ยว แต่ไม่ต้องห่วง เธอจะไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไปแล้ว ฉันพาไพรัสผู้ยิ่งใหญ่ ฉันจะเป็น ไม่สิ ไม่ นี่มันผิด ฉันเป็นเพื่อนเธอไม่ได้ เพราะเธอเป็นมนุษย์ ฉันจะต้องจับเธอ จากนั้นฉันก็จะได้เติมเต็มความฝันตลอดทั้งชีวิตของฉัน
พาไพรัสเหมือนแบบ <laughs> เหมือนชื่อคนไทยเลยพาไพรัส
พลังอำนาจ ความมีชื่อเสียง และเกียรติยศ นั่นแหละ คือสิ่งที่เป็นพาไพรัส สมาชิกคนใหม่ของหน่วยราชองครักษ์
สู้เหรอ
พาไพรัสเข้ามาขวางทางคุณ
flirt ไม่ไปเช็คก่อนนะ flirt เลย
ฮะ จีบเหรอ ในที่สุดเธอก็เปิดเผยความรู้สึกจริงๆออกมาแล้วสินะ ฉันเป็นโครงกระดูกที่มีมาตรฐานสูงนะ ไม่น่าเชื่อ นี่เธอมีคุณสมบัติถึงมาตรฐานของฉันทั้งหมดเลยเหรอ งั้นก็หมายความว่าฉันจะต้องไปเดทกับเธออย่างนั้นเหรอ ไว้ไปเดทกันหลังจากที่ฉันจับกุมเธอก็แล้วกันนะ เธอไม่อยากสู้อย่างนั้นเหรอ ได้ งั้นมาดูกันว่าเธอจะเอาการโจมตีสีฟ้าของฉันอยู่หรือเปล่า ตอนนี้เธอกลายเป็นสีฟ้าแล้ว นี่แหละการโจมตีของฉัน
ตอนนี้คุณกลายเป็นสีฟ้าแล้ว
โอเค อืด
พาไพรัสยุ่งกับการต่อสู้เกินกว่าจะจีบกลับ
อะไรนะ ฉันไม่ได้คิดเรื่องการไปเดทสักหน่อย
ไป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 บุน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 โอ้ยมันเกมนี้เลยเหมือนเกมวู้ มันเหมือนเกมอะไรเกมไดโนเสาร์
เนีย55พาไพรัสกระซิบ
อย่าทำให้ฉันต้องใช้การโจมตีแบบพิเศษของฉันนะ
เมื่อกี้เกือบไปแล้วถ้าโดดสูง
พาไพรัสขยับกระดูกของเขา
ฉันกำลังจะได้ลิ้มรสอนาคตที่ popular อยู่แล้ว
พาไพรัสพยายามอย่างเต็มที่ที่จะทำให้มันคูล
พาไพรัสหัวหน้าของหน่วยราชองครักษ์
ตายกันมาทำไม
เธอกระจอกมาก มันง่ายมากที่จะจับตัวเธอ ฉันจะส่งเธอไปยังสถานที่คุมขัง
ไม่ไหวแล้ว แต่ว่าเรามีเลือดเท่าเดิมนะแล้วเรามีเลือด20อ๋อ
โน้ตจากพาไพรัส
ขอโทษที่ฉันต้องขังเธอไว้ในห้องรับแขกจนกว่าอันใดจะมาถึง ทำตัวตามสบายเหมือนอยู่บ้านตัวเองนะ อากาศที่สดชื่นและสถานที่พักผ่อนหย่อนใจได้ถูกเตรียมไว้ให้แล้ว <laughs> แกเธอพาไพรัส
เพื่ออะไรเพื่ออะไรเหมือนทำมาแบบเอาฮาถ้าเราไปต่อเราจะได้เจอ พาไพรัสอีกไหม
โอ้เจ้ามนุษย์นั่นหายไปไหนกันนะ เดี๋ยวนะ ก็อยู่ตรงหน้าฉันเลยนี่นา สวัสดี ฉันกำลังกังวลใจอยู่เลย กลัวว่าเธอจะหลงทางเข้าให้แล้ว มันโล่งอกเอามากๆที่รู้ว่าเธอน่ะอยู่ที่นี่ตรงนี้ เดี๋ยวก่อน เธอไม่ควรหนี กลับมานี่
พอแล้ว
ฮะ เธอเก่งมากที่หนีออกมาจากห้องขังนั้นได้ แต่ในตอนนี้ฉันน่ะได้อัปเกรดสิ่งอำนวยความสะดวกในนั้นเพิ่มแล้ว ไม่ใช่แค่เธอจะติดกับ แต่เธอจะไม่อยากออกมาอีกเลย
มันคือข้อความจากพาไพรัส
จะหนีเมื่อไรก็บอกกันก่อนด้วย เวลาเธอหายไป ฉันรู้สึกเหมือนจะบ้า จากโครงกระดูกผู้บอบบางพาไพรัส ฮะอยากจะกลับมาอีกเหรอ ฉันยอมให้นี่เป็นความผิดของฉัน ฉันบอกเธอก่อนแล้วว่าฉันจะทำสปาเกตตี้ มันเป็นเรื่องธรรมดาที่ว่านั่นจะทำให้เธอรู้สึกอยากจะมาหาฉัน แม้ว่าในทางที่เลวร้ายที่สุด อย่างน้อย ฉันก็ได้ทำมันให้เธอ โอเค ฉันเข้าใจแล้วพาไพรัสคนนี้ก็หิวเหมือนกัน หิวเพื่อความยุติธรรม
ยังไง ยังไงนะยังไงนะ
ฉันเป็นคนที่ดื้อรั้นนะ และถ้าเธอคิดว่าเธอคือคนที่ดื้อรั้นกว่าดื้อรั้นแล้วก็ บอกเลยว่าผิดไวยากรณ์ด้วย เพราะว่าแบบที่ถูกต้องน่ะ ไม่ใช่ความดื้อรั้นของดื้อรั้น แต่เป็นความดื้อรั้นของดื้อรั้นของดื้อรั้นของดื้อรั้น ฉันหวังว่าเธอจะสนุกกับบทเรียนนี่นะ
อันนี้เป็นสิ่งที่ เฮ้ย เมื่อกี้ลืมอ่านข้อความที่เขา <laughs> บอกเลย
เธอยังกลับมาอีกเหรอ ในที่สุดฉันก็นึกเหตุผลที่แท้จริงออกแล้วล่ะ จริงๆ แล้ว เธอน่ะแค่คิดถึงการที่จะได้เจอหน้าฉันอีกจนทนไม่ไหวใช่ไหมล่ะ ฉันไม่มั่นใจเลยว่าจะสามารถสู้กับคนที่รู้สึกแบบนี้ได้ไหม แต่ก่อนอื่นเลย ฉันคงต้องพยายามจับตัวเธอไว้ให้ได้ก่อน
สู้กับพาไพรัส
โอเค ฉันว่าฉันคงต้องยอมรับความล้มเหลวของตัวเอง โย ฉันไม่สามารถหยุดได้แม้กระทั่งคนอ่อนแอคนหนึ่งแบบเธอ อันดาจะต้องผิดหวังในตัวฉันแน่ๆเลย ฉันจะไม่สามารถเข้าร่วมหน่วยราชองครักษ์ได้ และปริมาณเพื่อนของฉันก็จะคงเท่าเดิมไม่เพิ่มขึ้น
คุณจะพูดอะไร มาเป็นเพื่อนกัน ขี้แพ้จริง
จริงเหรอ เธออยากจะเป็นเพื่อนกับฉัน งั้น ฉันว่าฉันสามารถอนุญาตให้มันเป็นแบบนั้นได้ก็แล้วกันวุ้ย เรายังไม่ได้ไปเดทกันเลยนะ แต่ก็ต้องโดน friend zone แล้วอย่างนั้นเหรอ ใครจะไปรู้กันแล้วว่าทั้งหมดทั้งมวลนั่นคือวิธีการได้เพื่อน ทั้งสร้าง puzzle สุดเหลือร้ายให้เขาแก้ และหลังจากนั้นก็สู้กัน เธอสอนฉันหลายอย่างเลยเจ้ามนุษย์ ด้วยเหตุนี้ฉันจะออกใบอนุญาตผ่านตลอดให้กับเธอ และฉันจะบอกเส้นทางไปข้างบนนั่นให้กับเธอนะ เธอแค่เดินไปเรื่อยๆ จนสุดทางของถ้ำ จากนั้นเมื่อเธอไปจนถึงเมืองหลวง ให้ข้าม barrier เข้าไป นั่นคือผนึกเวทมนต์ที่กักขังเราไว้ใต้พิภพนี่ อะไรก็ผ่านมันเข้ามาได้ แต่จะไม่มีอะไรออกไปได้ เว้นแต่คนที่มีวิญญาณแข็งแกร่ง อย่างเธอ นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมท่านราชาถึงอยากได้ตัวมนุษย์นัก เขาต้องการที่จะใช้วิญญาณที่แข็งแกร่งเพื่อเปิด barrier จากนั้นพวกเราเหล่าสัตว์ประหลาดจะสามารถขึ้นไปยังพื้นดินได้อีกครั้งหนึ่ง โอ้ เกือบลืมเรื่องนี้ไปเลย การจะไปถึงทางออกได้เจ้าจะต้องผ่านปราสาทของท่านราชาด้วย ราชาของเราเหล่าสัตว์ประหลาด เขาคือผู้ที่มีขนปุกปุยตัวใหญ่สุดทรงเสน่ห์ ทุกๆคนรักเขา ฉันมั่นใจมากๆเลย ถ้าเธอพูดว่า ขอโทษค่ะคุณดรีมเมอร์ ขอหนูกลับบ้านได้ไหมคะ เขาก็จะนำทางเธอไปยัง barrier เองเลยล่ะ ยังไงก็เหอะ คุยกันพอแล้ว ฉันจะกลับไปที่บ้าน และจะทำตัวเป็นเพื่อนที่โคตรเท่ ไม่ต้องเกรงใจที่จะมาที่บ้านนะ จากนั้นไว้มาเดทกัน
ว้าวพาไพรัสก็คือแบบว่า <laughs> อะไรกันครับเนี่ย แล้วก็ได้ผ่าน เดทอันแสน <laughs> อะไรก็ไม่รู้นะคะ เอาเป็นว่านะคะ เรื่องราวของน้องแอลลี่จะเป็นยังไงต่อไปนะคะ น้องก็สามารถออกไปจากที่ Underground นี้ได้หรือไม่นะคะ เรามาติดตามกันนะคะ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ไอช่าด้วยนะคะ กิ้งกิ้งสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย แอปพลิเคชัน Aisha Plus ที่ไอช่าจะส่งความสุขไปให้ทุกคนทุกที่ทุกเวลาที่คุณต้องการ เปิดให้ดาวน์โหลดได้แล้วทั้งใน Android และ iOS นอกจากนั้นก็ยังมีสติกเกอร์ไอช่าน่ารักแบบสมมาตร สามารถซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Line Store ใช้แล้วเหมือนมีไอช่าอยู่ด้วยในทุกแชทเฮ้มาแผ่ขยายอาณาจักรกุปป้าไปด้วยกันนะคะ